กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือ Today Show ครับและนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ไปหาบุ๋มปนัดดากันดีกว่าเธอเปิดยิมอีกแล้วครับท่านเธอเปิดยิมครั้งนี้เขาว่าประสบความสำเร็จมากเพราะเธอแบบตั้งใจจริงๆเลยแล้วผมจะส่งไอ้อ้วนของผมนะครับไปที่ยิมของเธอแต่ก่อนที่จะผ่านมือไอ้อ้วนผมต้องให้ไอ้ผอมได้ลองก่อนว่ายิมของเธอจะดีแค่ไหนเครื่องไม้เครื่องมือนี่จะเหมาะสมกับพวกผมหรือเปล่า
ครับผม
SMASH GYM Thailand
บุ๋มปนัดดาครับ
และแล้วเราก็ถึงกันเรียบร้อยทั้งสี่คนที่ SMASH GYM นะฮะเราพร้อมจะออกกำลังกายเออ จะปวด
พี่ปืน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 
คือ
อันนี้ลูกค้าเหรอมามาจองยิม
พนักงานที่นี่ก็สวยไง
อ๋อ
เออเขาก็เลยจีบกัน
คิดว่าเขามาติดต่อจองยิมหรือจองโลงศพฮะ นี่เดี๋ยวดูค่า
ครับผมผมเล่นไม่ได้เมียผมอยู่ในโรง
ตอนรับเข้าไปยังครับ
ฮะ
ถึงแล้ว Smash
ออกเสียงผิดที่นี่ก็สเมิร์ฟยิม
ทำไมสเมิร์ฟยิมคุณจะบ้าเหรอนี่เขา SMASH GYM
ครับ
อยู่เกษตรนวมินทร์เนี่ยเจ้าของเขาเป็นใครอ่ะ
เจ้าของเขาก็ใหญ่ยิ่งกว่ายิมอีกนะจะบอกให้
เจ้าของก็ใหญ่กว่ายิมอีกเหรอ
ชื่อเสียงเขาอลังการงานสร้างโอ้ยเขาเป็นทั้งดาราเป็นทั้งนางงามเป็นทั้งโอ้โห
จัดหนักจัดเต็ม
เออเป็นทั้งนางฟ้าเป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งนางมารร้าย
เอาแบบว่าเอายศเต็มๆไหม
เออ
ด็อกเตอร์แพทย์หญิง
แพทย์
นางสาว
สวัสดีฮะเจ้าของ
สวัสดีครับ
สามีเจ้าของ
พี่เอกแล้วก็เจ๊บุ๋ม
เออ
โอ้โหเราเห็นตั้งแต่เริ่มสร้างทำไมถึงชื่อ Smash ครับ
ก็ ตอนคิดชื่อฮะมันต้องแบบว่าประโยคยาวก็ไม่ดีประโยคสั้นก็ไม่ดีแล้วมันต้องติดปากด้วย
พอดี
แล้วเผอิญไปดูหนังไง ไปดูหนัง
อันนี้ไม่ได้โกรธพี่นะ
เขาเป็นแบบนี้
ไปดูหนัง adventure
อเวนเจอร์มี The Hulk ไง
ตัวเขียวๆนะ
เวลามัน slam พื้นอ่ะ
อ๋อ
ชื่อท่าไม้ตาย
อ๋อ Smash
อ๋อมาจากตรงนั้นนะครับผม
ก็เลยชอบก็เลยมาเป็นชื่อ Smash
แล้วบางคนเรียกชื่อผิดบ้างไหมพี่มีเรียกผิดไหม
ประจำครับ
หรอเขาเรียกอะไร
สเมิร์ฟ
เอางี้หว่าไม่ต้องพูดเยอะร่างกายผมต้องการออกกำลังกาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็
โซนมวย
อันนี้คือโซนมวยเป็นเวทีมวย
อันนี้คือโซนหนึ่งที่สำหรับคนมาใช้บริการได้ออกกำลังกายได้
แล้วบอกได้เลยว่า burn เป็นอย่างดี
มาก
แล้วมีสอนไหม
นี่ผมแค่สามวันหนูลงไปสองโลอ่ะ
โอ้โหแต่ต้องมีสอนด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะนี่นี่เราจะมีครูมานี่มา
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างแนะนำตัว
กล้องอยู่ทางโน้น
อ่ากล้องอยู่ทางนี้ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรพูดดังๆ
บอมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
พูดดังๆคนที่สองครับ
ๆ
แจ็คครับ
แจ็ค
แจ็ค
ฟุกครับ
ฟูฟู
อันนี้เขาเป็นนักมวยจริงๆป่ะ
ต้องมวยจริงๆค่ะลองดูเดี๋ยวดูก่อนอ่ะไม่ต้องพูดมากที่นี่ไม่พูดมาก
ชี้เลยคุณอยากลองกับใครระหว่างแจ๊สกับพี่โก้
คนนี้มาอ่ะน้องมาเร็วคนนี้คนนี้คนนี้
มือยังไม่แข็ง
เอาโปรโมเตอร์มาได้
โปรโมเตอร์ระวัง
พอแล้วมันล้นเฟรมแล้วเดี๋ยวค่อย
มือไม่แข็งแล้วไม่มือไม่มืออาชีพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 อ่ะถามเรียบร้อยไปไป
เนี่ยใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้
โอ้โห
มวยเนี่ยอันดับแรกใจต้องมา
ใจต้องมา อันนี้คือแบบถูกต้อง
เคยต่อยมากี่ครั้งเคยต่อยมากี่ครั้ง
ต่อยมาห้าครั้ง
ชนะ
ฮะ
ชนะสักกี่ครั้ง
ครั้งแรกนี่แพ้น็อก
อ่า
ครั้งที่สองนี่แพ้คะแนน
อ่า
ครั้งที่สามนี่ล้มมวยครั้งที่สี่ไม่ได้ต่อยกรรมการจำหน้าได้
นี่รู้จักสามารถพยัคฆ์อรุณป่ะ
อ่า
รู้จักป่ะมวยเนี่ยมันไม่ได้แบบใช้กำลังอย่างเดียวสมองด้วยพี่นี่ติดเอกสามารถพยัคฆ์อรุณคือจะเตะให้แรงต้องมาจากเอวต้องตกมาจากเอวเอวเนี่ยเอวเอวเนี่ยเข้าใจป่ะเออมา
ข้ามหัวใช่ไหมข้ามหัว
ไม่ต้องมาเออเออเบาเบาไปเบาไปเอมาเอเอพอมามาเอมาหมดแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วแมวแล้ว
ขอบคุณครูก่อนขอบคุณครูก่อน
ไปยืนไปยืนไปยืน
ไปส่วนอื่นเถอะ เอาล่ะบรรยากาศ
อันนี้คือ weight weight เขาเรียก weight training ใช่ไหม
โอ้โหไฮโซมากเลยนะ
เครื่องทุกอย่างอุปกรณ์เรานำเข้าหมดค่ะช้อปปิ้งจากอเมริกาโดยตรง
ขนมันเนี่ยเหรอทำไมต้องขนาดนั้นน่ะ
ก็
อ่ะคุณ
มันต้องคัดมันต้องคัดเลือกแบรนด์แล้วก็คัดเลือกอุปกรณ์
โอ้โหนี่ถ้าผมโหเล่นแล้วมันต้องใหญ่ขนาดนี้
ไม่ไม่ อัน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 นี้ขออนุญาตหยุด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 อันนี้เป็นอ่าเป็นเป็นเทรนเนอร์ถือว่าผิดนะฮะ
อันนี้เป็นของอเมริการู้สึกว่า
นี่เขาเล่นอยู่อเมริกาอยู่ถึงสองสามปี
ที่ร้านฮิลนอยเป็นคนทำนะตัวนี้
<laughs>
รัฐอะไรนะครับ
นิดหน่อย
อิลลินอย
ครับอันนี้เนี่ยถ้าผมออกกำลังกายเนี่ยออกออกกำลังกายเนี่ยลดไปประมาณ แปดสิบบรอกโคลีได้
บรอกโคลีบรอกโคลีบรอกโคลีเก็บไว้ผัดเถอะ
แคลอรี่
ดูอันนี้ถือว่าออกผิดดูของเขาเนี่ยไป
จริงๆอันตัวนี้มันไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่ยกนะ
ไม่ได้ยกเหรอตัวนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเน้นส่วนส่วนล่าง
อ๋อข้างบนไม่ใช้
ใช่
อันนี้ก็ทำมาเกินสิทั้งนั้น
อันนี้เกินฮะอันนี้เกินอันนี้ไม่ได้ไซส์เอเชียนี่เป็นไซส์เมืองนอกครับผมก็จริงแล้วเนี่ยคือโหนนะเก่งเอาไว้กล้ามเนื้อส่วนบนนะครับ
ต้อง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 ดึงอะไรไหม
ไม่เน้นนะข้างบนนี้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ต้องเน้น
จริงๆแล้วแค่ช่วงล่างเดียว
จะทำไง
ช่วงนี้
แล้วนำเข้ามาจากอิลลินอย
ครับผม
เพื่อทำอย่างนี้
แค่นี้ฮะจริงๆเขาเล่น
ผิดนะเนี่ยนี่ผิดนะเนี่ย
ผิดอีกแล้ว
ผิดอีก
ผิดอีกแล้วอ๋อ
อันนี้ฮะในทางต่าง
ผู้หญิงมาเยอะมาก
เออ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 
นี่เล่นเพื่อแข่งขันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนั้นเป็นทีมชาติค่ะ
เขาเหมือนไม่ได้ออกออกไม่ได้ไม่ได้ออกอะไรเลยนะเขาแบบเบามากเลยอะอย่างเงี้ย
วอร์มวอร์มวอร์ม
วอร์ม
โหนนะเก่งเอาไว้กล้ามเนื้อส่วนบนนะครับ
ต้อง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 ดึงอะไรไหม
ไม่เน้นนะข้างบนนี้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ต้องเน้น
จริงๆแล้วแค่ช่วงล่างเดียว
จะทำไง
แล้วนำเข้ามาจากอิลลินอย
ครับผม
เพื่อทำอย่างนี้
แค่นี้ฮะจริงๆเขาเล่นผิด
อันนี้เล่นเอ็นเอ็นเอ็นหลังข้อเท้าใช่ไหม
อ่าเป็นช่วงเอ็นร้อยหวายใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเลิกเถอะเกรงใจยิมเขามั่งนะฮะเขา Smash Gym นะฮะเขาเขาไม่ใช่ติงตองอย่างพวกเราเชิญฮะ
ไม่
เออสมองไม่ถึงผมเลย
อันนี้แบบเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างใหญ่คือไม่ไม่ไม่อยากจะถามว่าทำไมถึงทำว่าเป็นทางของเขา
คือเคยไปไปดูงานเมืองนอกดูยิมเมืองนอกครับผม
ครับ
ผมเป็นพวกเล่นเล่นเวทมาสิบปีแล้วก็เลยรู้สึกว่าทำไมเมืองไทยไม่มียิมแบบว่าสำหรับสำหรับ body ชัดๆอย่างเงี้ยฮะก็เลยอยากอยากอยากมีมานาน
ผิดนะนี่ผิดนะนี่ผิดนะ
ผิดอีกแล้ว
ผิด
ผิดอีกแล้ว
ออกลุกลุกเลยฮะ
นี่จ้างจ้างมาได้ไง
เออ
ทำไมอ่ะนี่ personal trainer เขาจะผิด
คนนี้เขาเป็นครูสอนผมนะ
ตัวนี้จริงๆแล้วนะครับผมบอกว่า
มาจากไหนตัวนี้
อะไรฮะ
ตัวนี้มาจากไหน
มาจากไหนล่ะฮะอันนี้มาจากรู้สึกเป็นเท็กซัส
อ๋อเท็กซัส
ครับสุกี้เป็นสุกี้ครับตัวนี้จริงแล้วมันไม่ได้เน้นช่วงนี้นะไม่ได้เน้นช่วงนี้เลย
ไม่ได้เน้นช่วงแขนเลย
ครับผมอันนี้จริงๆแล้วจะเป็นเน้นกล้ามเนื้อตา
อ๋อจริง
คือแค่นี่ฮะ
อ๋อ
นี่ฮะเน้นกล้ามเนื้อตา
ถ้าเรา
เล่นผิด
ไม่รู้นะเนี่ย
ครับผมเล่นผิด
อันนี้ชวนชื่นยิมแล้วกัน
ครับผม
คงจะไม่ใช่สแมัช
จริงไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อตา
แล้วแสดงว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่เราคัดกรองมาอย่างดี
คุณได้ห้ามปรามเขาไหมครับตอนเขากำลังจะเอาเครื่องพวกนี้เข้ามาแล้วราคาเป็นล้านเนี่ย
แรกๆมีเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้องเอามาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังพอเห็นความตั้งใจของเขาแล้วก็เราต้องดูแลนักกีฬาทีมชาติ
อ๋อใช่
เรามีนักกีฬาจริงๆที่ขึ้นแข่งคืออย่างเทรนเนอร์ของเราก็ขึ้นเวทีประกวดทุกคนอย่างเงี้ยดังนั้นพวกเขาต้องใช้อุปกรณ์ที่มันโดนจริงๆ
เราเห็นในนี้มันเหมือนตอบสำหรับผู้ชายที่อยากมีอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงเขามายังไงได้บ้าง
ว้า
ขอโทษนะคะ
ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอีก
เออ
เอฟ เอส เอ็ม
มาเพียบเลยค่ะ
เฮ้ยเอากระเป๋าตังค์มาพี่เป็น member
ผู้หญิงมาเยอะมากค่ะผู้หญิงมาเยอะมาก
เออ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 
นี่เล่นเพื่อแข่งขันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนั้นเป็นทีมชาติค่ะ
เฮ้ยแต่ท่าเขาเท่นะ
เออเขาเหมือนไม่ได้ออกออกไม่ได้ไม่ได้ออกอะไรเลยนะเขาก็เบามากเลยอะอย่างเงี้ย
วอร์มวอร์มวอร์ม
วอร์มอะ
เดี๋ยวเรา
ไปดูไปดู
ข้างบน
ไปข้างบนข้างบนใหญ่กว่านี้อีกค่ะ คือสำหรับที่นี่เนี่ยเราดูแลกันแบบครอบครัวค่ะอยู่กันแบบว่าพูดคุยกันง่ายๆอยู่แบบสบายๆแล้วเราก็จะใส่ใจลูกค้ามากเป็นพิเศษอย่างแม้กระทั่งเวลาเปิดปิดอย่างเงี้ยเราก็จะดูเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพราะว่าบางคนอยากออกกำลังกายก่อนไป
ก่อนไปทำงานใช่ใช่
ก่อน เพราะว่า
เจ็ดโมง
ใช่ค่ะเพราะว่ากลับมาก็จะได้อยู่กับครอบครัวได้นะคะบางคนก็บอกว่าไม่ได้หรอกไม่เคยตื่นเช้า
ต้องไปทำงานก่อน
ทำงานก่อนมีสายดึกได้ไหมเปิดถึงห้าทุ่ม
คาดหวังกับกับยิมที่นี่ขนาดไหน
ผมเป็นคน อยากได้ยิม ไม่ได้อยากได้เงินจากยิมอยากได้ยิมเอาไปเล่นเองแล้วสิ่งที่ผมอยากเล่นอ่ะผมก็มั่นใจว่าคือสิ่งที่ทุกคนอยากเล่น
เป็นเหมือนโรงยิมในฝัน
ทำในสิ่งที่รักว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะแล้วชั้นนี้จริงๆแล้วมันมีอะไรบ้าง
ในชั้นนี้ก็จะมีห้อง cardio อย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีห้องคลาสนะคะซึ่งก็จะมีห้องจักรยานอีกหนึ่งห้องนะคะห้องคลาสเนี่ยสองห้องใหญ่ค่ะ
ทีนี้ใครอยากจะมาครับพี่บอกทางนิดนึงครับ
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ
ตอม่อที่เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อตองหนึ่ง
วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงนะครับนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับแล้วอย่าลืมดิโอ้ท่านประธานเราชอบออกกำลังกาย
ยังไงถ้าเกิดมานะคะอาต่อยขาหนูให้ฟรีค่ะสำหรับอาต่อยค่ะ
เฮ้ย
อย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวแกเอาแล้วแกมา
แกแกไม่ได้แค่ยกแค่ของพี่นะแกจะยกของพี่กลับบ้าน
อย่าสิ
ต่อย
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาอะไรไปฝากดีกว่าไหมคุณ
เดี๋ยวหนูหนูรู้ว่าที่บ้านอาเนี่ยยังขาดอะไรเพราะที่บ้านอาเขามีมีที่ training ของส่วนตัว
ผมว่าผมว่าแกมีของออกกำลังกายถือว่าเยอะพอสมควรแต่ผมว่าถ้าได้อันนี้ไปนะ เชื่อไหมตาค้างผมพูดได้คำเดียว
ตาค้างจบ
เฮ้ย
โอเคอ่ะจะเป็นอะไรต้องติดตามต่อวันนี้ขอบคุณนะผู้ครับ
แม่จริงๆยิมใหญ่โตมโหฬาร
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหแล้วไอ้เรียกอะไรเทรนเนอร์แต่ละคนทำไมมันบึกขนาดนั้นอ่ะ
คือที่นี่เป็นที่เก็บตัวทีมชาติด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยบอกว่าสองเดือนที่เราคุยกันเมื่อต้นรายการเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
เออทีมชาติหน้าดิชาติหน้าป่ะชาตินี้หรือชาติหน้า
แต่ว่าไปไปยิมมาทั้งทีแล้วยิมเขาแบบว่าแต่ละเครื่องนี่ทันสมัยนะ
เฮ้ย
ถ้าหนูไม่เอามาฝากอามันก็จะกระไรอยู่
เด็ด
รู้ว่าอาเป็นคนออกกำลังกาย
ถูกต้อง
ไอ้แจ๊ดนี่
ท่านผู้ชมจะวิดพื้นมือเดียวให้ดู
ที่นี่เขา
อาหนูพูดถูกไหม
ถูก
ไอ้แจ๊ดเนี่ยมันรู้นะว่าอานู่นนี่นะแต่รู้ไม่ถึงหนู
นี่
อานี่เขามีห้อง weight trainer อยู่ที่บ้าน
เรื่องการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเครื่องเล่นทุกอย่าง
ห้องอะไร
ห้อง weight trainer
แล้วแกห้อง weight รู้จักแล้วแกจะพกทินเนอร์ไปทำอะไร เอาไปไว้ทำไมในห้อง
ไม่ใช่ฮะ weight trainer trainer โอเค
หนู
เอาของฝากมาฝากอา
นี่เป็นต้องเป็นเครื่องออกกำลังกายขอบคุณบุ๋มมาก
ค่อยๆยกมาเลยครับค่อยๆยกมา
นี่บุ๋มอาจะแบบให้ดูนี่
ค่อยๆยกมาทีมงานค่อยๆยกมา
ทันสมัยนำเข้าทุกตัว นำเข้าทุกตัว
โอ้โห
ตัวนี้ไปถ่ายรายการไม่เห็นเลยอะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนขอโทษ
ฮะ
มันเครื่อง weight trainer อะไรตรงไหนเนี่ย
ปลั๊กสามตา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกายวะเนี่ย
เอ้าอาที่บ้านอาเนี่ยมีอยู่สี่เครื่องแต่ว่ามีไอ้รูเสียบเนี่ยมีแค่สองรู อีกสองเครื่องอาปล่อยเป็นราวตากผ้าอยู่หนูเอาปลั๊กสามตามาเพื่อขยายเสียบตรงนี้ก็ได้ฮะเสียบตรงนี้ก็ได้ฮะ
อ๋อนี่ไป
คือคือ ไอ้ปลั๊กสามตาเนี่ยพอที่จะซื้อหาเองได้
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เครื่องวิ่งที่บุ๋มมีไอ้เครื่องเวทอะไรเนี่ยเราไม่มีสักตัวนึง
อาอาไม่บอกปะโถเอ้ยหนูก็เห็นว่าไอ้เครื่องที่บ้านอาเนี่ยมันไม่มีที่ที่เสียบ
โอ้โห
เหรอ
อ๋อ
นี่เสียบได้สามเครื่องนี่หนึ่งเครื่องนะฮะอันนี้อีกหนึ่งเครื่องอันนี้อีกหนึ่งเครื่อง
อ๋อ อ่ะ
โอ
จะได้ใช้พร้อมกันแล้วครับนี่
โอ้คู่นี้เขารู้ใจจริงๆนะ
้
ใช่ก็ดีแล้วสนิทกัน
คือผมก็ไม่รู้หรอกจริงๆแล้วว่าบุ๋มฉลาดหรือคน หรือว่าคนของผมมันโง่
เอาหน้าเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ปลั๊กสามตา
เอาไปก่อน
ครับผม
เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
ไม่เป็นไรหรอกที่บ้านมันคงไม่มีเอาไปเถอะนะ
อ่ะ
บ้านมี
อ่ะครับผมบอกตรงนะฮะ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งครับ
อ่า
ผมจะไม่ยุ่งกับเขาเลยครับเพราะผมไม่เกี่ยวครับอา
ใช่ไหมไม่เกี่ยวคนแบบนี้ดูสิอุตส่าห์ไปเวทที่เรียกชั้นนำของประเทศนะ
สแมัชชิมเออสแมัชชิม
แล้วก็เอาปลั๊กสามตามาฝาก
แต่เอ๋
เออ
ถ้าอยากจะมาต้าเออีกโถ่เอ้ยไอหัวทุด จริงๆเลยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ